ครูเฟิร์นคะอยากลงทุนบนออนไลน์ค่ะ แต่ว่าไม่สะดวกใจที่จะเป็น dealer เพราะรู้ว่าตัวเราเนี่ยขายของไม่เก่งนะคะ วันนี้ครูเฟิร์นมีอีกหนึ่งช่องทางค่ะ มาฝากทุกๆคนเลย ที่มีทุนแล้วอยากจะลงทุนออนไลน์แบบที่เสี่ยงน้อยที่สุดค่ะ แพลตฟอร์ม V+ นะคะ เรามีตำแหน่งพิเศษเรียกว่า Exclusive Platinum หรือว่าเป็นผู้ร่วมก่อตั้งรายย่อยนั่นเองค่ะ ตำแหน่งนี้นะคะเราเรียกกันเล่นๆว่า X-Men ค่ะ ซึ่ง X-Men นี้นะคะแพลตฟอร์ม V+ เนี่ยเราจะขยายตลาดไทยลาวกัมพูชาพม่า จากนั้นเมื่อมีคนสมัครเข้ามาโดย ID กลางของบริษัท บริษัทจะมีการต่อผังองค์กรให้กับเรานะคะ นั่นหมายความว่าเราจะมีลูกค้าหรือว่ามีคนเข้าสู่สายงานอย่างแน่นอนค่ะ และนอกจากนี้นะคะเราจะยังมีการเวิร์กช็อปนะคะ 4 วัน 3 คืนด้วยค่ะสำหรับใครที่เป็น Exclusive Platinum เข้ามาเรียนรู้ coaching กับครูเฟิร์นนะคะ และเข้ามาถ่ายโปรไฟล์การทำการตลาดออนไลน์แบบมืออาชีพ ในระหว่างที่เราศึกษาเรียนรู้ทักษะการตลาดออนไลน์ทั้งหมดในแคมป์นี้ค่ะ 4 วัน 3 คืนนะคะ รวมอาหารรวมที่พักทุกมื้อค่ะ เราก็จะมีรายได้จากระบบรองรับ ซึ่งการลงทุนตรงนี้ 59,000 บาท ถือว่าเป็นการลงทุนที่คุ้มค่ามากๆค่ะ คุ้มค่าขนาดไหนลองจินตนาการดูนะคะ ว่า V Plus เนี่ยขยายไทยลาวกัมพูชาพม่าค่ะ มีคนเท่าไหร่นะคะ มีคนจำนวนมากเท่าไหร่ที่เข้ามาช้อปปิ้งและเข้ามาทำธุรกิจกับแพลตฟอร์มค่ะ ใครที่สนใจนะคะตำแหน่งนี้ Exclusive Platinum อยากจะเป็นผู้ร่วมก่อตั้งไปกับแพลตฟอร์ม V Plus รีบติดต่อมานะคะ เพราะว่า ID นี้เป็นรหัสพิเศษที่หมดแล้วหมดเลยค่ะ ทั่วโลกมีเพียง 9,999 รหัสเท่านั้น และเวิร์กช็อปรุ่นแรกกำลังจะเริ่มต้นแล้วนะคะ